แนะนำผู้เล่นใหม่ในวันนี้นะครับ เราจะไปดูการหาชุดสำหรับการตีบอส Anubis หรือบอส Unity นั่นเองครับ เริ่มจากบอส Unity ของเรากันก่อนเลยนะครับ รูปแบบของการหาชุดจ๊อบขอแบ่งออกเป็น สอง แบบนะครับ แบบที่ หนึ่ง คือการลงกิจกรรมของบอสตัวนั้นโดยตรงเลย เช่น Last Chaos ครับ ตัวเนี้ยจะเป็นบอสฮารุนะครับที่อยู่ประจำกิจนี้ ซึ่งมันจะมีชุดที่เอาไว้ใช้ในการชนบอสปีศาจโดยตรง และหาได้จากกิจกรรมนั้นเลยก็คือชุดจินอาร์คนั่นเองครับสำหรับชุดจินอาร์คนั้นเราสามารถหาได้จากไปที่กระดานสุ่มส่วนตัวครับนำเหรียญกิจกรรมไปสุ่มเพื่อหาไอเทม ดับเบิล S Plus ทั้งหมด สาม ชิ้นด้วยกัน จากนั้นให้เราเก็บชุดเทพกับมารซึ่งเป็นชุดในกิจกรรมใหม่ให้ครบครับ โดยที่เราจะได้คัมภีร์มาในตัวของคอลเลกชัน จากนั้นนำคัมภีร์และนำชุดทั้ง สาม ชุดที่เป็น ดับเบิล S Plus มาผสม เราจะได้ออกมาเป็น สาม S นั่นเองครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะบวกบอส Humanoid และบวกบอสปีศาจนะครับ ที่เราสามารถเอาไปใช้กับบอสฮารุได้เลย ต่อไปครับในส่วนของกิจกรรม Transformation ครับ จะเป็นด่าน Henry Remake นั่นเองครับ โดยชุดที่อยู่ในกิจกรรมนั้นเปียโรสีดำนั่นเองครับ เราสามารถใส่เพื่อมาชนบอสหุ่นโดยเฉพาะได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้ต้องใช้เหรียญกิจหรือว่าหาของในกิจกรรมนะครับ ชุด Dark Knight ครับ อันนี้จะเป็นชุดที่ได้จากกิจกรรมหรือว่าซื้อในร้านค้านะครับ ก็มันจะมีผ้าคลุมกับตัวชุดที่บวกบอสหุ่นกับบอสปีศาจนะครับ กับอีกอันนึงครับ อันนี้signature เลย และเราสามารถหาได้จากกล่องครับ นั่นก็คือชุดอีกาขาวนั่นเองครับ ชุดอีกาขาวนี่ถือว่าเป็น เอ็ม วี พี ในช่วงนั้นเลยนะครับ เพราะว่ามันบวกบอสทุกประเภทเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นปีศาจหุ่น humanoid หรือสัตว์พวกนี้เอาไปใช้ได้นะครับ ในต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนกิจกรรม Animals Village นะครับสำหรับชุดที่ชนบอสสัตว์ในกิจกรรมนี้ก็จะมี Angel Cat ครับ Animals Academy ครับ และมันจะมีชุดจิงโจ้ครับ ทั้งหมดนี้ต้องหาเหรียญ Animals Village เพื่อมาสุ่มหานะ ในกิจกรรม Animals Village จะมีอีกอันหนึงนะครับ ก็คือเขา rainbow ของเรา ซึ่งถ้าเราเก็บเขากับ rainbow ตรงเนี้ยเราทำเป็นเกรด ดับเบิล S Plus ได้นะครับ ในส่วนตัวเนี้ยบวกบอสสัตว์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ บวก แปดเปอร์เซ็นต์เลยนะ ส่วนวิธีการหานะครับก็คือเราจะต้องเก็บไอคอนน้องสัตว์ทั้ง หก ตัวนะครับ อย่างละหนึ่งมาแลกเป็นตัวของสายรุ้งกับเขาแบบนี้นะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งครับนี่เลยเป็นกล่องในในกิจกรรม Animals Village นะครับมันจะมีเซตเนี่ยสวยงามมากนะครับแล้วบวกชนบอสสัตว์ด้วยนะ ทีนี้ระหว่างกิจกรรมครับจะมีสัญลักษณ์มาขายด้วยนะครับอาจจะมาในรูปแบบของราคาคัดสรรอย่างเช่น สัญลักษณ์ที่ไว้บวกบอสปีศาจหรือว่าบอสหุ่น หรืออาจจะมาในรูปแบบของแพ็กเกจตัวละครอย่างเช่น ตัวสัญลักษณ์น้องจ๊าบครับที่ตัวนี้จะบวกบอสสัตว์ด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มกิจกรรมล่าสุดเข้าไปด้วยครับกับ Tales Atelier นะครับ มันจะมีกล่องอันหนึ่งครับที่มันจะมีของ สี่ ชิ้นนี้นะครับ มาใช้แทนจินอาร์คได้เลยถ้าเกิดว่าใครที่เก็บไม่ทันนะครับ มันบวกบอสปีศาจครับ แล้วกินพื้นที่น้อยกว่าจินอาร์คมันรวมกันทั้งหมดก็คือตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ รวมถึงชุดกิจกรรมด้วยนะครับที่ใช้กระดานสุ่มส่วนตัวนี้เนาะเนี่ยสลับทั้งเซตนะครับมันก็บวกบอสปีศาจเหมือนกันนะแต่ทั้งหมดที่จ๊อบกล่าวมานี้นะครับมันจะอยู่ในระยะเวลาที่จำกัดถ้ากิจกรรมจบลงแล้วก็จบลงเลยแต่ว่าจ๊อบมีแนวทางที่สองในการหาชุดนะครับนั่นก็คือการลงห้องเล่นนั่นเองครับทีนี้ในส่วนของ Unity นะครับมันมีระบบใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับระบบนี้คือระบบ quest ประจำสัปดาห์ของโหมด Unity นั่นเองครับเพียงแค่เราไปร่วมเล่นหรือว่าเล่นด่านไหนให้ผ่านนะครับเราก็จะได้รูบิกประจำด่านนั้นหรือจะได้กล่องที่ทุกคนจะต้องหาครับนั่นก็คือกล่องอีกาขาวนั่นเองอย่างที่จ๊อบบอกนะครับตัวชุดนี้เป็นชุดสำคัญมากเพราะมันบวกบอสทุกประเภทเลยต่อไปในส่วนของรูบิกที่หาของนะครับตัวนี้มันจะ drop อยู่ในตามด่านสามด่านใหม่ที่เพิ่งลงมาครับโดยของที่อยู่ในแต่ละอันนะครับมันก็จะบวกความสามารถการตีบอสประเภทนั้นโดยตรงขึ้นอยู่กับบอสเลยอันไหนที่มาจากบอสหุ่นก็ตีหุ่นครับอันไหนบอสปีศาจก็ตีปีศาจและสุดท้ายอันไหนที่เป็นสัตว์ก็มาจากสัตว์นั่นเองครับเอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับก็สามารถไปลงแล้วก็หาพวกนี้ได้เลยนะครับ
เป้าหมายหลักของเราก็คือการตามหาเซตอีกาสีขาวแบบครบเซต เพราะว่าเป็นเซตที่สามารถใช้ชน Unity ได้ทุกประเภทเลยครับ ซึ่งอ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์เกาหลี เซตนี้จะมาให้เราเก็บครั้งแรกจากการไปชนบอส Henry Remake เป็นบอสประเภทหุ่นยนต์นะครับ จากกิจกรรม Transformation patch ที่ สาม ครับ โดยใน patch ที่ สอง จะมีเซตหนึ่งอัปเดตมาก่อน นั่นก็คือเซต Piero Joker เซตนี้นะครับ นอกจากที่จะเป็นชุดชนบอสหุ่นยนต์แล้วยังเป็นชุดวิ่งกันเทมที่ดีมากๆ แนะนำให้ไม่ควรพลาดเลยสำหรับเซตนี้นะครับ ซึ่งวิธีการได้รับเซต Piero Joker อันนี้ก็คือการไปวิ่งในกิจกรรม แล้วใช้เหรียญกิจกรรมในการไปสุ่มหา โดยไม่ต้องเติม cash เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่บอสหุ่นยนต์อย่างบอส Henry Remake จะอัปเดต เราจะมาหาไอเทมชนบอสหุ่นยนต์จากบอสหุ่นยนต์ที่มีอยู่แล้วกันก่อนนะครับ ซึ่งผมแนะนำเป็นบอส training ด่านนี้เลยครับ ไอเทมที่เราต้องการหาจากด่านนี้นั่นก็คือผ้าปิดตาสายฟ้าครับ status ก็คือจะเพิ่ม damage ในการชนบอสหุ่นยนต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีโอกาสหลบท่าไม้ตายของบอสประเภทหุ่นยนต์อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ชิ้นที่ สอง นั่นก็คือข้อมือสายฟ้าครับ ชิ้นนี้จะเพิ่มโอกาสหลบท่าไม้ตายของบอสหนึ่งครั้ง สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage ในการชนบอสหุ่นยนต์ สามเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก่อนที่เราจะไปเล่นด่านบอส training เราก็จะต้องมีชุดที่เพิ่ม damage ในการชนบอสหุ่นยนต์แบบเบื้องต้นกันก่อน ซึ่งถ้าเอาตามผู้เล่นเกาหลีก็จะคัดพลังโจมตีอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบ เราจะมาดูว่าเราจะหาไอเทมชิ้นใดได้บ้างที่ทำให้พลังโจมตีของเราเทียบเท่าหรือว่าพอดีกับ สองร้อยสามสิบ damage นะครับ เริ่มจากภารกิจชนบอสอันนี้เลยนะครับ ถ้าทำเสร็จแล้วก็สามารถรับได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็เข้ามาในห้องส่วนตัวนะครับ อันแรกที่ผมจะแนะนำเลยก็คือระบบ Skill Point ครับ ในการชนบอส Unity เนี่ย เราจะต้องมาอัพในส่วนของเพิ่มพลังโจมตีบอส Unity ทุกประเภทบวก สามสิบห้า เลยนะครับ ขั้น ห้า จากนั้นเราจะนำมาลงการแปลงร่างเป็นโกรธไวขั้น ห้า เหมือนกันครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ point ที่เหลือเราจะเอามาลงความเร็วในการ dash ขั้น สอง นะครับ จากนั้นก็เขียนชื่อเป็น Unity นะครับ จากนั้นก็กดบันทึกได้เลยครับ หลังจากนั้นเราจะมาใช้ตัวละครมีโฮครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่เราสามารถหาซื้อได้ในร้านค้า ความสามารถของตัวละครมีโฮก็คือจะเพิ่ม damage ในการชนบอสรูปร่างคน บอสรูปร่างสัตว์ แล้วก็บอสรูปร่างหุ่นยนต์อย่างละ สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถัดไปเราจะมาใช้ชุดที่เราได้รับมานะครับ อันแรกเนี่ย ก็คือเซตโบราณชั่วร้ายอันนี้นะครับ เซตที่สองก็คือเซต Death Knight อันนี้เลยเปิดไปเลยครับ แล้วก็มากดใช้เซตโบราณชั่วร้ายแบบครบเซตครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนส่วนเสื้อเป็นเสื้อ Death Knight แบบนี้เลยครับ จากนั้นใช้มังกร Golden Chaos หลังจากนั้นให้เพื่อนๆใช้เหรียญ เอ็น พี ซี ที่ได้รับจากการวิ่งแข่งกับ เอ็น พี ซี มาแลกเป็นตั๋วเงิน หนึ่งใบครับ จากนั้นไปที่หน้า หกสิบสอง ครับ ให้เพื่อนๆแลกมาเป็นจิ้งจอกสีเขียวตัวนี้เลย ความสามารถของจิ้งจอกตัวนี้ก็คือจะเพิ่ม damage ในการชนบอสประเภทคน หุ่นยนต์ และประเภทสัตว์อย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แลกมาเลย หลังจากนั้นให้เพื่อนๆแลกตั๋วทองมาอีกหนึ่งใบไปที่หน้า สี่สิบสาม ครับ จากนั้นแลกถุงมือฟีนิกซ์เพลิงอันนี้มาเลยนะครับ หนึ่งชิ้น และอย่าลืมใช้ตั๋วลูกเจี๊ยบหรือตั๋ววิ่งทั่วไปที่ได้จากการไปวิ่งในด่านต่างๆ พอจบตาหนึ่งมันก็จะสุ่ม drop ออกมานะครับ ในการมาแลกเซตไลเคนสีเลือดครับ มีทั้งหมด หก ชิ้น แลกออกมาทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ไอเทมพวกนั้นกัน เริ่มจากเปลี่ยนจากถุงมือโบราณชั่วร้ายเป็นถุงมือฟีนิกซ์เพลิงครับ จากนั้นให้เพื่อนๆกดพรางชุดเป็นอวตาร on ใส่ชุดไลเคนสีเลือดที่แลกมาเมื่อกี้นี้แบบครบเซต จากนั้นก็ใส่สัตว์เลี้ยงจิ้งจอกสีเขียวที่แลกมาเมื่อกี้เลยครับ เพียงเท่านี้ damage ของเพื่อนๆก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บวกกับอีก สามสิบห้า ก็เป็น สองร้อยยี่สิบห้า damage ก็เพียงพอที่จะเข้าไปเล่นด่าน Boss Training เพื่อตามหาหน้ากากสายฟ้า และข้อมือสายฟ้าได้แล้วครับ และเมื่อเพื่อนๆเล่นจนได้หน้ากากสายฟ้า และข้อมือสายฟ้าเนี่ยก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ damage ของเพื่อนๆก็จะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบแปด damage แล้วนะครับ และในเรื่องของ status ที่มันไม่เต็มเนี่ยก็สามารถหาไอเทมชิ้นอื่นๆที่ไม่ได้เพิ่ม damage ในการชนบอส แต่เพิ่ม status เข้าไปเพิ่มได้ รวมถึงใช้สร้อยลูกเจี๊ยบก็ได้นะครับ และเมื่อถึง patch กิจกรรม Transformation อี พี ที่สอง เซตของเพื่อนๆก็จะถูกอัปเกรดมาเป็นแบบนี้ โดยการใช้เซต เปียโรโจ๊กเกอร์แบบนี้เลยนะครับ แต่ก็จะมีอยู่สองส่วนที่ไม่ต้องอัปเกรดก็ได้ นั่นก็คือส่วนหน้ากาก สายฟ้า แล้วก็ส่วนถุงมือ ฟีนิกซ์เพลิงนะครับ รวม damage ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า damage และเมื่อ damage ของเพื่อนๆเกิน สองร้อยห้าสิบ เป็นต้นไป ผมแนะนำให้เปลี่ยนเซตพลางนอกเป็นเซตจูเลียสนะครับ เซตจูเลียสถึงแม้ว่าจะไม่ได้เพิ่ม damage ในการชนบอส Unity แต่จะมี status หนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือเมื่อใส่ครบเซตจะเพิ่มความเร็วในการชนขั้น สาม ครับ ในโหมดของ Unity status เพิ่มความเร็วในการชนเมื่อโกรธ จะไม่สามารถใช้ได้กับบอสแถวแรกทั้งหมด แล้วก็บอสปลาขนมแสนหวานนะครับ จะสามารถใช้ได้กับบอสใหม่ๆ ตั้งแต่บอสหุบเขาสายลม บอสเฮนรี่รีเมค บอสฮารุ แล้วก็บอสแรด รวมถึงบอสอื่นๆที่จะมาในอนาคต จะสามารถใช้ status นี้ได้นะครับ แล้วก็ในหมวดของ Anubis ทุกตัวสามารถใช้ได้ บอส raid ทุกตัวสามารถใช้ได้ครับ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพมากที่สุดนะครับ ผมจะจับเวลาทั้งหมด สิบ วินาที คลิปทางด้านซ้ายเป็นความเร็วในการชนของจูเลียส คลิปทางด้านขวาเป็นความเร็วในการชนของไลเคนสีเลือดครับ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าคลิปทางด้านซ้ายที่ใช้เซตจูเลียสชนได้ทั้งหมด สิบ ฮิต ถ้า damage ของเราอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เราก็จะได้ damage รวมทั้งหมดภายใน สิบ วิก็คือ สองพันห้าร้อย ครับ เปรียบเทียบกับคลิปทางด้านขวาที่ชนได้แค่ แปด ฮิต เป็นเซตไลเคนสีเลือด damage สองร้อยหกสิบเก้า ก็จะได้ damage รวมทั้งหมดแค่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง damage เท่านั้นครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยใช้เซตจูเลียสไปเลยถึงแม้ว่าพลังโจมตีเราจะลดลง แต่ damage ทั้งหมดในหนึ่งเกมเราจะได้มากขึ้นนั่นเองครับ นอกเหนือจากเซตจูเลียสนะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งเซตที่ผมแนะนำนั่นก็คือเซต Emperor Guard ครับ วิธีการหาเซต Emperor Guard นะครับ ให้เรามาตกปลา จากนั้นเราจะใช้เหรียญตกปลาแลกตั๋วสีเขียว เพื่อไปแลกกล่องอีกทีหนึ่ง ในกล่อง Emperor Guard แบบธรรมดานี้ก็จะมีเศษ แล้วก็มีโอกาสเปิดได้ Emperor Guard ไปเลยด้วยนะครับอีกหนึ่งวิธีที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือการใช้เหยื่อจากกิจกรรมเก่าๆในการตกหานะครับ ซึ่งจะมีอยู่สองตัวที่ผมแนะนำตัวแรกเนี่ยจะเป็นเหยื่อ Academy ครับ ตัวที่สองจะเป็นเหยื่อ Chaos โดยเราจะต้องหาเหรียญนะครับ แล้วก็เป็นผลึกด้านในของเหยื่อ จากนั้นเราจะใช้ทั้งสองอันนี้มาแลกเป็นกล่อง Emperor ในนะครับ ซึ่งเวลาเราเปิดออกมาเนี่ย เราจะมีโอกาสได้สัญลักษณ์ Emperor ถ้าเราได้ชิ้นนี้มาเราจะสามารถเลือกชิ้น Emperor ออกมาได้เลย หรือถ้าเราเปิดได้เศษ เราก็จะได้ทีละ ห้าสิบ เศษ หรือ หนึ่งร้อย เศษ เพื่อเก็บให้ครบ สามร้อย ก็สามารถแลก Emperor ชิ้นนั้นๆได้แล้วครับ โดยเซต Emperor Guard เนี่ย เราใช้เพียงแค่ ห้า ชิ้นเท่านั้น ก็ได้รับความเร็วในการโจมตีเมื่อโกรธขั้น สาม แล้วครับ แล้วก็จะเห็นว่าส่วนคอแล้วส่วนปีกว่าง เราก็สามารถใช้ชิ้นส่วนของเซตไลเคนสีเลือดเนี่ยใส่เข้าไปเพิ่มเพื่อเพิ่ม damage ในการชนบอสประเภทต่างๆได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้เซตนี้แหละในการลุยบอสเฮนรี่รีเมคไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้เซตอีกาสีขาวมา แบบนี้เลยครับ หลังจากที่เราได้เซตอีกาสีขาวมาครบเซต เราจะสามารถลุยบอส Unity ได้ทุกประเภทแล้วครับผม
หลังจากที่เราได้อีกาขาวมาแล้วนะครับ เราลงบอสได้ทุกประเภททีเนี้ยในแต่ละสนามนะครับ มันก็จะมีไอเทมของมันนะครับ อย่างเช่นตัวของเฮนรี่นะครับ ก็จะมีส่วนหลังกับถุงมือนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเอาไปใส่แทนกับเซตที่เราหามาได้เลยนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะบวกกับบอสหุ่นโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็มันจะมีภารกิจด้วยนะ คืออย่างนี้ตรงกลางสวนสาธารณะครับ มันจะมีภารกิจให้เราไปเล่นด่าน แต่ละด่านเนี่ยให้ทันภายในเวลาที่กำหนดด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีไอเทมที่เป็นภารกิจสุดท้ายที่เรียกว่าโหดและยากมากๆเลยคือ สาม นาที สี่สิบเอ็ด กับไอ้เจ้าบอสตัวนี้ครับ ซึ่งมันจะได้ไอเทมส่วนหนึ่งมาก็คือมันจะได้หัวเฮนรี่ครับ ไอ้น่าจะเป็นหัวนะครับที่ได้จากการที่เราทำภารกิจสุดท้ายเสร็จนะครับ ก็รับไปเลย ต่อไปครับก็จะเป็นฮารุครับ ฮารุตรงนี้อย่างที่บอกนะครับ ใครที่ทำเซตจินอาร์คมาเนี่ย ก็สามารถใช้จินอาร์คได้นะครับ อันนี้จะอยู่ในกิจกรรม Last Chaos แต่ถ้าสมมติว่าไม่มีจินอาร์คนะครับ ก็ใส่อีกาขาวมาก่อนได้นะครับ โดยไอเทมที่น่าสนใจนะครับ ก็จะเป็นตัวอันนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับ มันจะแลกเป็นเซตไฟสีดำได้นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยบวกบอสปีศาจนะ แล้วก็อีกอันหนึงนะครับ ก็จะเป็นตัวของปีกฮารุนะครับ อันเนี้ยก็บวกบอสปีศาจเหมือนกันนะครับ สามารถเอาไปใส่ได้เลย และอันนี้จะอยู่ในกิจกรรม Animals Village นะครับ ถ้าใครที่มีชุดในกิจกรรม Animals Village นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Angel Cat หรือว่าอ่า Animals Academy สามารถใส่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีนะครับ ก็ใส่อีกาขาวไปสู้ได้ หรือจะหาของตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นตัวของเนี่ยน้องสัตว์เลี้ยงพิเศษนะครับ แล้วก็ที่เป็นตัวแรดนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับ แทนทั้งหมดนี้เนาะถามว่ามันมี buff อย่างอื่นที่เราส่งเสริมได้ไหมนะครับ มันมีครับ อย่างเช่น buff guild ครับ แต่ละคนก็จะไปอัพแนวทางการวิ่งเนี่ยนะครับเป็นหลัก แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีแต้มที่เหลือนะครับ สามารถเอาไปอัพแนวทางที่เป็นบอสตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งแนวทางของบอสตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น Unity เนี่ยสามารถใส่หมดได้เลยนะครับ เราสามารถได้ตัวของ buff เพิ่มนะครับ ก็คือเป็นระบบฉายานั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่สังเกตนะครับ โดยไปลงกิจกรรมหรือลงอะไรก็แล้วแต่บวกบอสทุกประเภท สองเปอร์เซ็นต์ทีนี้ใส่วอลคิวห้ามพลาดนะครับ เพราะว่ามันจะมีลูกอมอันนึงนะครับ บวกในเรื่องของการชนบอสด้วยนะครับ ก็คือนี่เลยลูกอมอ่าชนบอสขั้นที่ สอง หรือขั้นที่ หนึ่ง ก็ได้นะครับ แต่ว่าเชียร์ว่าอัปเกรดเป็นขั้นที่ สอง ดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะช่วยในเรื่องของสอง stat นะครับ stat แรกคือ stat การสร้าง damage ในการชนบอสนะครับ ก็มีบอสทั้งหมด สาม ประเภทนะครับ ตามรายละเอียดที่เขียนเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งครับก็จะเป็น stat ของการหลบท่าไม่ตายของบอสตัวนั้นเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งมันจะสุ่ม ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ทั้งสอง stat เลย เอาไปใช้ได้นะครับ และคลิปนี้ของเรามีสปอนเซอร์ใจดีนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณนุกนิกนะครับสำหรับจาบนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าจาบเนี่ยนะครับมันมีข้อดีของตัวมันด้วยนะ คือจาบเนี่ยมันบวกชนบอสสัตว์ แปดเปอร์เซ็นต์และการหลบท่าไม่ตายจากบอสสัตว์อีก แปดเปอ ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าจะไปลงบอสสัตว์เนี่ยแนะนำว่าให้เล่นจาร์บเลยนะครับไหนๆก็พูดถึงตัวละครที่บวกบอสกันแล้วนะครับ มันจะมีอีก สอง ตัวด้วย แต่อันนี้มันเป็นตัวละคร collaboration นะครับ ซึ่งไม่มั่นใจว่าเซิร์ฟเวอร์ที่กำลังจะมาในอนาคตเนี่ยจะมาด้วยหรือเปล่านะครับ
คุรุรุจะเพิ่ม damage ในการชนบอสประเภทหุ่นยนต์ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวทางด้านของกิโรโรตัวสีแดงจะเพิ่ม damage ในการชนบอสประเภทปีศาจ สองเปอร์เซ็นต์ ครับ
ตัวเคโลโลแต่ว่ามันจะบวกบอสคน ซึ่งตอนนี้บอสคนยังไม่มานะครับ ก็อาจจะต้องรอในอนาคตนะครับ แต่ว่ามันบวกบอสคน แปดเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนจะต้องไปทำนะครับ นั่นก็คือการหาชุดชนบอส โดยเน้นบอสหุ่นเป็นหลักก่อน ไปหาชุดอีกาขาวครับ ไปหาของต่างๆนะครับ ที่อยู่ภายในกิจกรรมซึ่งบวกชุดชนบอสในแต่ละประเภทครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมในแต่ละด่านนะครับ คุณเอนโดนะครับ ได้ทำคลิปแยกด่านให้แล้วนะครับ ว่าต้องใส่ชุดอะไรไปชนบ้างนะครับ สามารถไปดูใน channel ของคุณเอนโดได้เลยนะครับ
ก็ในส่วนของผมนะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณนกนิกนะครับ ที่ให้ยืม ไอ ดี มาใช้ในการอธิบายในคลิปนี้ครับผม ขอบคุณครับ
ครั้งหน้านะครับ เราจะมาดูในส่วนของ Anubis กันต่อนะครับ ว่าเราจะมีแนวทางในการทำชุดยังไงสำหรับวันนี้จอมไก่เอนโดขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ